รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เออโทษทีว่าขุนพล คืนนี้อาจจะต้องขอนอนค้างบ้านนายอีกอะ โปรเจกต์มันยังไม่เสร็จเลยเนี่ยจริงๆฉันนัดน้องก้อยไว้เลยนะแต่ฉันต้องเทนัดน้องก้อยเพื่อมาทำโปรเจกต์นี้นะเนี่ย
ฉันก็เหมือนกันน่ะ ช่วงนี้เวลาทำอะไรมันดูชักช้าไปหมดเลยอ่ะ มันดูมึนๆเหมือนสมองไม่ค่อยมียังไงก็ไม่รู้
ช่วงนี้เหรอ ไม่ใช่ว่าไม่มีอยู่แล้วเหรอ
ใช่ ฉันไม่มีสมองตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เดี๋ยว นี่นายว่าฉันเหรอ
ล้อเล่นน่ะ เห็นพวกนายตั้งใจทำงานฉันก็ดีใจ
อ๋อก็เหมือนโดนด่าอยู่ดีนะ <laughs> อะไรเนี่ย
ไม่รู้สึก
แต่ฉันว่าโปรเจกต์คราวเนี้ยก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะ
อืมอืมอืม
หัวข้อเรื่องการช่วยเหลือโลกในอนาคต จะทำยังไงให้อนาคตเราดีขึ้น ฉันว่า สิ่งแวดล้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ฉันว่าเรื่องการใช้ชีวิตก็สำคัญเหมือนกัน
ไม่ ฉันว่าเรื่องรายได้สิ เงินสำคัญที่สุด
แล้วแต่พวกนายแล้วกัน เดี๋ยวฉันขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อน และที่สำคัญ อย่าทำบ้านฉันรก
ได้เลย
ได้เล ย
ไปละ
โชคดีนะขุนพล เฮ้ย หิวอ่ะ
พิมพ์ไม่เสร็จเดี๋ยวสั่งให้ รีบเลยแหละรีบเลยแหละ
ให้ไว
ไอ้เปิร์ดไอ้ป๊อต อะไรเนี่ยขยะเต็มไปหมดเลย
อุ้ย
โอ้ย ก็ไอ้ปื้นอ่ะมันมันหิวบ่อยอ่ะมันก็เลยสั่งนู่นสั่งนี่มากินนะ
โห ฉันคนเดียวเลยมั้ง นายก็เหมือนกันแหละ ดูดิปากยังมันอยู่เลย
โอ้โห
โอ้ย พวกนายนี่มัน เก็บให้หมดเลย เดี๋ยวนี้
นิ่มแล้ว
โอ้โห ใครเป็นคนกินเนี่ย
เร็วๆเลย
ขยะมันร่วงอะแหละ
เต็มไปหมดเลยอะ
สถานีโทรทัศน์ช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ภูมิใจเสนอ
อยากไปอยู่ใกล้ๆในใจของเธอ อยากจะไปเช็คอินข้างในใจเธอ ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านเธอแล้วนะเออ อยากจะขอให้เธอมาเป็นเพื่อนใจ อยากไปอยู่ใกล้ๆในใจของเธอ อยากจะไปเช็คอินข้างในใจเธอ ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านเธอแล้วนะเออ อยากจะขอให้เธอมาเป็นเพื่อนใจ อยากไปอยู่ใกล้ๆในใจของเธอ อยากจะขอให้เธอมาเป็นเพื่อนใจ
เอาขยะไปทิ้งเลยสกปรกมาก
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
อะไร
เดี๋ยวนี้คุณตาก็เป็นนักสืบแล้วเหรอวะ ทำไมเขามีการเก็บขยะเพื่อพิสูจน์หลักฐานเหมือนในหนังเลยอ่ะ
จะบ้าหรือไงเรา คุณตาเขาอาจจะทำของหายก็ได้
อ๋อ
<coughs> คุณตาครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
อืมพวกผมอะไรโนโน เสื้อเหม็นพอดีฉันนัดน้องก้อยมานะเนี่ย
ไปช่วยคุณตาหน่อยเถอะ
ไม่เอาแกจะเสื้อเหม็นเหมือนกัน
เออเออเออไม่ต้องเราขอบใจมากตาก็แค่แยกขยะเท่านั้นเองทำเองได้
เออว่าแต่ว่าคุณตาจะแยกขยะทำไมเหรอครับ ในเมื่อตอนที่เราไปทิ้งเนี่ย พี่ๆที่เขามาเก็บขยะเขาก็เป็นคนแยกให้เราอยู่แล้วนี่ครับ
ใช่ครับ
เราจะไปหวังพึ่งพี่ๆที่เขาเก็บขยะอย่างเดียวไม่ได้หรอกจ้ะ มันต้องเริ่มที่ตัวเรา และถ้าเราแยกขยะดีๆตั้งแต่ต้นทาง มันก็จะเป็นการลดโลกร้อนและรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วย
ใครปล่อยคิวยีอีทออกมา อะไรมันจะแม่นขนาดนั้น
ใช่ และตอนนี้บทของเราเยอะมากด้วย เราต้องขอค่าตัวเพิ่มแล้วล่ะ
ใช่
แต่ตอนนี้
เราต้องเป็น
เราต้องเป็น professional กลับไป
professional แล้วมันช่วยลดโลกร้อนยังไงครับคุณยาย
อ้าว ก็พอเราแยกขยะดีๆใช่ไหมจ๊ะ การใช้พลังงานในการกำจัดขยะก็จะลดลงด้วย อย่างเช่นขวดแก้ว ขวดแก้วนะครับคุณพี่ ขวดแก้วเนี่ยนะจ๊ะ ถ้าเรานำไปหลอมและรีไซเคิลเนี่ย มันก็จะใช้พลังงานน้อยกว่าการผลิตแก้วใหม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยิ่งถ้าเราแยกขยะได้ถูกประเภทเท่าไหร่ การกำจัดขยะก็จะลดพลังงานไปมากขึ้นเท่านั้น
และที่สำคัญตาจะเสกขยะต่างๆเหล่านี้ให้เป็นเงินได้อีกด้วย
ฮะ
เฮ้ย
เงิน เงิน คุณตาวันนี้หล่อมากๆเลยนะครับแน่ผมไม่ค่อยเลียเท่าไหร่เลย คุณตาครับ ไม่ทราบว่าเราจะสามารถเสกขยะเหล่านี้เป็นเงินยังไงล่ะครับ
ไอ้งกเอ้ย
แหม
ไม่ได้ใช้เวทมนต์อะไรเลยก็แค่แยกขยะมาถูกต้องเท่านั้นเองอย่างเช่นนี่ ขวดพลาสติก เราแยกมันถูกต้องโดย เอาฝาออกไปทางนะ เอาสลักออกไป เอาขวดพลาสติกเอาไว้ที่หนึ่งรวบรวมเอาไว้ มันเป็นการสร้างราคาได้
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นพลาสติกคนละชนิดกัน แล้วถ้าเรารวบรวมได้มากขึ้นมากขึ้น มันก็ขายได้ราคามากขึ้นมากขึ้นตามไปด้วย อืม
ตากับยายจะลองทำดูก่อนจ้ะ แล้วถ้ามัน work เราอาจจะขยายเป็นธนาคารขยะ ใครที่มีขยะรีไซเคิลหรือขยะแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นได้ ก็นำเอามาฝากไว้ เราจะขายเปลี่ยนเป็นเงิน แล้วพอได้ตามจำนวน ก็มาถอนเงินออกไปได้เลย
แล้วก็ยังจูงใจให้คนมารักษาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้นด้วย สนใจแล้วใช่ไหม
สนใจตรงเงินเนี่ยแหละครับ
อื มอย่าพูดไป
เราจะรวยแล้ว เงินเติมเกมของฉัน
อืม เพื่อเงินไปน้องก้อยกับน้องฟ้า
เพื่อตังเติมเกมของฉัน
เอาวะ
เละเทะมากเละเทะสุดๆเละไปหมดเลย
ได้มาเยอะอยู่นะ
แต่ตัวฉันเละไปหมดเลยเนี่ย
ไปได้มาเยอะเลย
เฮ้ย
เละเทะ
พวกนายไปทำอะไรมาเนี่ย ยังกับไปตกถังขยะมาหืมแต่กลิ่นโชยมาเลยนะ
อ้าวก็ไปคุยขยะมาดิ
ใช่
แล้วไปก็นึกว่าไปคุยขยะมา ฮะ นี่ไปคุยขยะมาจริงๆเหรอ
ก้อยป๊อตนะสิไม่ยอมแยกขยะก่อนทิ้งอ่ะมันรวมกับเอาหงอาหารหมดเลยอ่ะสกปรกมากเละเทะที่สุดเลย
เอาก็ใครจะรู้เหรอว่าต้องแยกกลับมาล้างอีกอะฮะ
แล้วไปคุยมาทำไมเนี่ย
อ๋อตาชัยบอกว่าขยะพวกนี้นะสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้และได้ช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยอีกอย่างหนึ่งนะ ฉันผู้มีหัวใจสีเขียวอยากช่วยตาชัยไง
โอ้โหป้าเขาให้หัวใจสีเขียว
โหหล่นเลยหล่นเลย
มันอะเอาตังค์ไปเล่นเกม
ส่วนมันเอาตังค์ไปเปย์สาว
อ่าแต่เติมเกมมันไม่ได้อะไรป่ะอ่าไม่
เปย์สาวไง
โอ้ยเลิกทะเลาะกันสิ
เกี่ยว
น่าสนใจนะ มีรายได้ แถมได้ช่วยโลก งั้นฉันจะช่วยด้วย
อืม
เอาไปล้างแล้วเอาไปให้ตาชัยกัน
โอเค
ก็ยังดีวะ
ไป
นึกว่าจะช่วยคุยขยะ
<laughs> นั่นสิ
อ่ะ
ช่วยล้างด้วยนะ
เหม็นไหมครับ
แต่ตอนนี้ต้องอาบน้ำด้วยแหละ
อยากได้อยู่ใกล้ๆในใจของเธอ อยากจะขอให้เธอมาเป็นเพื่อนใจ
ขวดพลาสติกเยอะแยะไปหมดเลยคร
อืมัมาแล้ว
บ
เอ
ครับ
อดีจัง
นี่ครับคุณตา
เออเออวางเลยวางไว้เลยเออ
นี่คือขวดพลาสติกที่ปื๊ดกับป๊อตไปหามาครับ
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แต่ธนาคารขยะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างครับ
มันไม่ยากหรอกสำหรับการทำธนาคารขยะ
ครับ
แล้วก็นำขยะรีไซเคิลจากคนในหมู่บ้านเนี่ย มาแบ่งกันเป็นสี่ชนิดด้วยกันมีอะไรบ้างก็อย่างดูเนี่ยมีพลาสติก มีแก้วมีโลหะแล้วก็กระดาษ
โอ้
แล้วเราก็นำไปขายหรือไม่ก็มาพัฒนาด้วยวิธีการต่างๆเพื่อเพิ่มรายได้ ส่วนรายได้ต่างๆก็แบ่งตามสัดส่วนของคนในหมู่บ้านที่นำขยะมาฝาก อยากจะถอนเงินก็หมูหมูง่ายๆเขาก็มาทำเรื่องถอนเงินก็เท่านั้นเอง
ไม่ยากจริงๆด้วยนะครับ อย่างนี้เราน่าจะทำกันเยอะๆนะฮะ ก็แค่แยกขยะมาจากที่บ้านก่อนที่จะเอามาฝากที่ธนาคารขยะเอง
แต่สิ่งที่คนไม่ชอบทำกันคืออะไรรู้ไหม
อะไรอะครับ
คือการแยกขยะที่ถูกต้องไง
แค่แยกขยะไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยครับ
งั้นมาลองดู ลองดูซิว่าแยกขยะได้ถูกต้องไหม ถ้าทำผิดเอาไงโดนลงโทษนะเว้ย
โอ้ลองจัดมาเลยดีกว่าครับพวกผมตอบถูกแน่นอนครับ
เอาสิ่งแรกก่อนเลยนะเตรียมตัว ทันทัน <laughs> กระป๋องสเปรย์ จะทิ้งขยะลงถังไหนเอ่ย
<laughs> ง่ายมากเลยครับกระป๋องเนี่ยเป็นโลหะและโลหะเนี่ย ต้องทิ้งในถังขยะรีไซเคิลเลยครับ <laughs> ปื๊ดเก่งที่สุดในโลกเลยปื๊ดตอบถูก
ผิด กระป๋องสเปรย์มีสารเคมีอยู่ข้างในอันตรายไหม
ครับ
ต้องทิ้งในถังขยะ วัสดุอันตราย ไอ้คุณพล
ครับ
จัดการ
ได้ไงเนี่ยง่ายนิดเดียวเองไม่น่าบ้าเลยอ่ะ
อันที่สอง
ครับ
ถุงพลาสติก
อันนี้ง่ายกว่าครับ เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นพลาสติก เพราะฉะนั้นก็ต้องทิ้งลงถังขยะรีไซเคิล ถูกต้องไหมครับ
<laughs> ผิด ถุงพลาสติกแบบนี้ไม่คุ้มค่าที่จะไปรีไซเคิลเขาเอาไปฝังกลบ สังเกตหรือเปล่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ถุงพลาสติกแบบนี้กันแล้ว
ผิดใช่ไหมครับเนี่ย
เออ อ่ะคุณพล
อืม
กล่องพลาสติกอาหารที่มีอาหารอยู่ภายใน จะทำยังไงไปทิ้งที่ไหน
อย่างแรกนะครับ ต้องเอาเศษอาหารทิ้งลงในถังขยะอินทรีย์ก่อน หลังจากนั้นเอากล่องพลาสติกมาล้างให้สะอาด แล้วค่อยนำไปทิ้งในถังขยะรีไซเคิลครับ
โอ้โห ถูกต้องครับเอาขอเสียงปรบมือหน่อยโอ้โหเก่งจริงๆเลย
อืมอ่ะ ฉันไม่ยอมหรอกนะ นายจะถูกคนเดียวไม่ได้นะไม่เอาอะครับคุณตาเล่นใหม่เลยครับ
ใช่ครับ พวกผมไม่ยอมให้ขุนพลตอบถูกคนเดียวหรอกครับ ผมจะทายใหม่ครับ ทายมาเลยครับ
ใช่ครับ เชื่อว่าผมไม่ผิดแน่นอน
ยอมแล้วก็ได้ครับ
มันยากจริงๆนะครับคุณตาไม่น่าล่ะ ถึงมีการปลูกจิตสำนึกกันมาตลอด เพราะว่าต้องใช้ความตั้งใจจริงๆ
ใช่แต่การทำธนาคารขยะเนี่ยเป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นเองมันยังมีวิธีการที่นำขยะหรือสิ่งของเหลือใช้ไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์อย่างอื่นให้เข้ากับสังคมยุคปัจจุบัน พวกเราต้องช่วยกันนะ
ผมว่าผมมีไอเดียดีๆแหละครับ
หืม
ไอเดียอะไร
อะไร
อะไรไอเดียอะไร
บอกด้วย
ดูหน้าด้วยเดียอะไร
แต่ฉันต้องการผู้ช่วยเนี่ย
ช่วยอะไร
ช่วยอะไร
ดูหน้าด้วยช่วยอะไร
ช่วยตัวเองไม่ได้เลย
ดีหน้าดูหน้า
ไหนดูหน้าหน่อย
ช่วยหน่อยตอนนี้ช่วยแกะออกหน่อย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยสิ
ตึงไปหมดเลย
ขอดูหน่อย
เนี่ย
มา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 
เบานะเบาได้เบานะ
ช่วยกันช่วยกัน
เป็นอะไรเนี่ยหน้าบูดเป็นตูดแมวเลย
มันต้องตูดลิงไม่ใช่หรอตูดแมวน่ารักจะตาย
ก็ตูดลิงมันซ้ำแล้วอ่ะอยากเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้าง เออฉันมีโปรเจกต์สุดพิเศษมาชวนเธอไปทำด้วยแหละ
อะไรอีกอะ
คือฉันอยากจะเอาสิ่งของเหลือใช้ที่จะกลายเป็นขยะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆดีไซน์เก๋ๆ แล้วก็ให้เธอเป็นคนออกแบบไง
แล้วฉันจะช่วยนายได้หรอ ใครๆก็หาว่าฉัน ช่างมันเถอะ
เธอเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พอดีมีเรื่องอะไรให้คิดนิดหน่อยอ่ะ เออฉันถามอะไรนายหน่อยดิ ตอนนั้นที่นายโดนเพื่อนๆรุมบูลลี่อ่ะ ตอนนั้นนายทำยังไงอ๋อ
ก็พิสูจน์ตัวเองให้พวกเขาเห็น แล้วพอพวกเขาเห็นแล้วว่าเรา สามารถทำในสิ่งที่พวกเขาดูถูกเราได้อะ พวกเขาก็จะเงียบเก็บเองแหละ
นายนี่เก่งจังเลยเนาะ เออเดี๋ยวฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกัน ส่วนเรื่องที่นายชวนฉันทำโปรเจกต์อ่ะฉันขอกลับไปคิดดูก่อน
ไหมแพรหนูมีอะไรไม่สบายใจเล่าให้ยายฟังได้นะลูก
ตากับยายเห็นหนูซึมๆไป ก็ไม่สบายใจจ้ะ
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่อยากให้คุณตากับคุณยายไม่สบายใจเลย
ถ้างั้นหนูก็เล่าให้ตากับยายฟังสิลูก เราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาไงล่ะ
อย่าเก็บปัญหาไว้คนเดียวครอบครัวเราสำคัญที่สุด มีปัญหาอะไรก็มาปรึกษากันคุยกัน เรื่องต่างๆก็สามารถจะคลี่คลายไปได้ คุณยายอะ ประสบการณ์เขาสูง อาบน้ำร้อนมาเยอะ ช่วยได้แน่
คุณพี่ก็พอๆกันนั่นแหละค่ะ ว่าไงล่ะจ๊ะไหมแพร เล่าให้ตากับยายฟังเถอะ
คือ ตอนนี้หนูโดนบูลลี่อยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กหนักเลยค่ะคุณตาคุณยาย ทั้งๆที่หนูยังไม่ได้ทำอะไรให้ใครเขาเลยอะ
ฟังยายนะ ใครเขาจะคิดอะไรก็เรื่องของเขา เราเท่านั้นแหละที่รู้ตัวเราดี เราต้องมั่นใจ เราคิดดีทำดี นั่นแหละจ้ะคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ขอบคุณคุณตาคุณยายนะคะ
ลูกดูสิ ยายเองอ่ะยังโดนคอมเมนต์แย่ๆเลย
โอ้โห จริงด้วยค่ะคุณยาย
อืม
นิสัยไม่ดีเลยอะ
เห็นไหม คุณยายเขายังไม่สะทกสะท้านเลย หนูจำไว้เลยนะ เราไม่สามารถจะห้ามความคิดเห็นหรือคอมเมนต์แย่ๆของใครได้ แต่เราสามารถจะเลือกรับสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้
ขอบคุณคุณตาคุณยายมากเลยนะคะ
เอางี้ดีไหมลูกไหมแพร ยายว่าหนูถือโอกาสเนี้ย ลอง social detox การที่เรารับโซเชียล media เข้ามามากๆจนเกินไปเนี่ย มันมีผลกระทบต่อจิตใจของเราทำให้เราเครียดเรามีความทุกข์เราจึงต้องบำบัดจิตใจของเรา แล้วเราอยู่ห่างจากโซเชียล media โซเชียลเน็ตเวิร์กสักพักหนึ่งนะลูก เพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยกลับมาแจ่มใสร่าเริงเหมือนเดิม
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะลองทำดูนะคะ ขอบคุณคุณตาคุณยายมากๆเลยนะคะ
อืม อืม
นี่ถ้าไอเดียของนายไม่เจ๋งพอเนี่ยนะ นายตายแน่
อืมกลัวละครับ แต่ที่เธอมาด่าฉันได้เนี่ย แปลว่าเธอสบายใจขึ้นแล้วใช่ไหม
แน่นอนสิ ไหมแพ้ซะอย่าง แต่จริงๆแล้วอ่ะ ฉันก็อยากจะช่วยโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับคุณตาด้วยแหละ
อืม ก็สมแล้วที่เป็นไหมแพ้ที่ฉัน
ฉันอะไร
เออ ไม่มีอะไรอ่ะดูงานกันดีกว่า
ไหน
คือฉันอยากขยายโครงการธนาคารขยะของคุณตาชัยอ่ะ โดยที่จะทำเป็นแอปพลิเคชันแล้วก็เว็บไซต์ รวมถึงจัดนิทรรศการในหมู่บ้านนี้ด้วยนะทำเป็นตลาดนัดขายผลิตภัณฑ์ต่างๆที่แปรรูปมาจากขยะแล้วก็สิ่งของเหลือใช้อ่ะ
อืมก็ดูน่าสนใจดีนะ ไหนขอดูรูปนี้หน่อย
ดีไหม
<coughs> ทำอะไรกันอยู่ฮะ
แหมกระหนุงกระหนิงเหมือนตอนที่เราจีบกันใหม่ๆเลยนะคะคุณพี่
โหคุณยายคะถ้าหนูเป็นแฟนกับตาบ้องนี่นะคะไปบวชชีดีกว่าค่ะ
ได้ยินด้วย
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะครับพอดีว่า ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณตาด้วยพอดีเลยครับ
อืม
คือผมมาขอให้ไหมแพรช่วยออกแบบให้นะครับ โดยเอาสิ่งของที่ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องตกแต่งบ้านกระเป๋า แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วที่รอวันที่จะเป็นขยะครับ
อืม
นำมาออกแบบใหม่ซึ่งจะนำมากลับมาใช้ใหม่ได้ แล้วก็ด้วยการออกแบบของไหมแพรที่จะมีดีไซน์เก๋ๆ ก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้มันได้ครับแบบที่เรียกว่า upcycling ไงครับ
Upcycling
แล้วผมคิดว่าไหมแพรน่าจะทำออกมาได้ดีครับ
อืมถ้าพูดขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฉันจะทำให้สุดฝีมือเลยต้องอย่าทำให้คุณตาเสียชื่อเสียงล่ะ
Upcycling ตาเคยได้ยินนะ มันเป็นการเปลี่ยนฟังก์ชันของการใช้งานของสิ่งของที่ไม่เป็นประโยชน์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณค่ามากกว่าเดิมที่สำคัญก็คือเป็นการสร้างคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้สูงมากยิ่งขึ้น ว้าว ตาว่าน่าจะมีคนทำประเด็นนี้ให้มากขึ้นนะ
ใช่ครับ
แหมคุณพี่ของน้องเนี่ย in trend จริงๆเลยค่ะอย่างนี้เราจะต้องใส่ hashtag save earth เข้าไปด้วยนะคะ
อืม
ถ้าทุกคนทำได้อย่างที่คุณพี่ว่าแล้วก็ โลกนี้คงจะสะอาดน่าอยู่ไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียวค่ะ
พี่เก่งไหมคุณน้อง
เก่งที่สุดเลย นี่แล้วก็นะเราจะทำเสื้อผ้านี่ตัด
อยากไปอยู่ใกล้ๆในใจของเธอ อยากจะไปเช็คอินข้างในใจเธอ ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านเธอแล้วนะเออ อยากจะขอให้เธอมาเป็นเพื่อนใจ
คุณพี่คะน้องอยากให้มีไลฟ์สดด้วยค่ะเพราะถ้าเราไลฟ์สดเนี่ย เราน่าจะขายดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นการโปรโมท ธนาคารขยะของเรา ไปในตัวค่ะ
อุ้ยก็ดีสิคุณน้อง คุณน้องมายูทูบเบอร์อยู่แล้ว พี่เชื่อว่าคุณน้องขายได้แน่
แต่การขายของและพูดถึงผลิตภัณฑ์เนี่ยโอ้ยน้องกลัวพูดผิดพูดถูกอะค่ะ
เดี๋ยวหนูช่วยเองค่ะคุณยาย
อ้าวแล้วหนูโอเคแล้วเหรอลูกเพราะหนูกำลัง social detox อยู่เนี่ยยายไม่อยากให้มีอะไรมากระทบกระเทือนจิตใจหนูยายเป็นห่วงจ้า
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณยาย หนูว่าเลิกสนใจคอมเมนต์แย่ๆพวกนั้นแล้วล่ะค่ะ หนูมีทั้งคุณตาคุณยาย แล้วก็คนที่หวังดีกับหนูอีกตั้งหลายคน
น่ารักจังเลยอ่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อที่ทำมาจากชิ้นส่วนของเสื้อตัวอื่นๆมารวมกันทำให้เกิด silhouette แบบใหม่ และที่สำคัญนะคะมี texture แบบเก๋ๆกู๊ดๆแบบนี้เลยค่ะคุณยาย
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมว่าสินค้าเหล่านี้ทำมาจากถุงปุ๋ยค่ะ สินค้าเหล่านี้เราได้มาจากท่านสมาชิกหลายๆท่านที่เอามาให้เราออกแบบให้ใหม่ค่ะ แล้วรายได้ล่ะคะก็ต้องกลับไปสู่ท่านสมาชิกเหล่านั้นที่อยู่ในระบบธนาคารขยะของเราค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แพรกับคุณยายก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย
เหนื่อยไหมจ๊ะไหมแพร
เหนื่อยนิดหน่อยค่ะคุณยาย แต่หนูว่าคนที่เหนื่อยกว่าน่าจะเป็นตาบองมากกว่า
นี่คุณน้อง
ค่ะ
เห็นเด็กๆมันร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้เนาะมันก็น่าชื่นใจเนาะ
อืมค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ คุณตาคุณยาย
เออไปเถอะหลาน
ไปเลยค่ะคุณพี่
งานเป็นยังไงบ้าง
อืม ฉันว่าก็โอเคนะ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ฉันคิดเอาไว้อะ
ขอบใจนายมากนะ ที่ชวนฉันมาทำโปรเจกต์เนี้ย ฉันรู้สึกดีมากเลยเวลาได้ทำอะไรดีๆให้กับสังคม
ฉันสิต้องขอบคุณเธอ ถ้าเธอไม่ยอมมาทำโปรเจกต์นี้นะ ฉันว่าก็คงไม่สำเร็จหรอก
ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่มาร่วมงานกันในวันนี้ งานวันนี้ของเรานะคะ มีบูธมากมายให้เข้าเลือกชมกันได้เลยค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของเรานะคะ นอกจากจะช่วยสร้างรายได้เสริมกันแล้ว ยังเป็นการปลูกจิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่ ได้รักโลกกันอีกทางด้วยค่ะ เองบ้างเป็นยังไงบ้างคะคุณยาย
โอ้ยดีมากเลยจ้ะนอกจากคนให้ความสนใจแล้วยังเข้าร่วมด้วยนี่นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราที่ดีมากๆเลยจ้ะเก่งจริงๆอืม
โอกาสดีๆแบบนี้นะครับ จะพลาดไม่ได้เลย กับวงของพวกเรา วงไปยานใหญ่
เมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ ขาแชร์คานขาแชร์กันตลกน้ำมันออกมา
คนเราแต่ละคนอาจจะไม่ได้มีเต็มร้อยไปซะทุกคน แต่ถ้าเราเติมเต็มให้แก่กัน ก็จะทำให้เราเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์ได้ แล้วพบกันใหม่นะคะ
อยากไปอยู่ใกล้ๆในใจของเธอ อยากจะไปเช็คอินข้างในใจเธอ ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านเธอแล้วนะเออ อยากจะขอให้เธอมาเป็นเพื่อนใจ อยากไปอยู่ใกล้ๆในใจของเธอ อยากจะไปเช็คอินข้างในใจเธอ ไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านเธอแล้วนะเออ อยากจะขอให้เธอมาเป็นเพื่อนใจ